เลี้ยงยังไงให้ดอกใหญ่เหมือนตอนที่เราซื้อมาแรกๆคลิปนี้ผมมีคำตอบให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็มีเทคนิคดีๆให้เพื่อนได้ทำตามกันแล้วก็ศึกษากันติดตามกันจนให้จบคลิปเลยนะครับก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนกุหลาบที่เราเลี้ยงในพื้นราบและที่อากาศร้อนกับกุหลาบที่เลี้ยงในบนดอยแล้วก็ที่อากาศเย็นเขาจะดอกใหญ่ไม่เหมือนกันเพราะว่าการที่กุหลาบมีดอกใหญ่ได้เพราะว่าอยู่ที่อากาศที่เย็นจะทำให้เขามีกิ่งที่ยืดยาวสะสมอาหารได้อย่างเต็มที่เขาจะไม่รีบบานส่วนอากาศที่ร้อนกุหลาบก็จะรีบบานแล้วก็ดอกจะเล็กลงอันนี้เป็นข้อที่เราต้องเข้าใจก่อนนะครับ วิธีที่แนะนำนะคือการพักต้นพักดอกนะครับผมแล้วก็เคล็ดลับที่จะแนะนำกันก็คือการเด็ดหัวดอกการเด็ดหัวดอกของกุหลาบจะส่งผลให้กุหลาบของเราไม่บานแล้วก็สะสมอาหารได้ก่อนนะครับผมถ้าเราปล่อยเขาบานในช่วงนี้เขาก็จะมีดอกที่ค่อนข้างที่จะเล็กเมื่อเพื่อนได้กุหลาบมาแล้วเขาออกดอกให้เราอย่างสวยงามแล้วต้องรู้จักการพักต้นนะครับว่าพักดอกเพื่อนๆก็เด็ดหัวดอกในรอบแรกเลยนะเด็ดให้หมดเลยนะครับผมเพื่อให้เขาสะสมอาหารได้อย่างเต็มที่เป็นเวลาทั้งหมด45วันนะครับผม คืออย่างนี้นะครับผมก็คือว่าเราจะอธิบายว่าอย่างนี้คือกุหลาบเขาจะมีอายุเวลาในการที่เขาจะออกตุ้มกุหลาบเนี่ยครับเวลาทั้งหมด45วันโดยประมาณหรือว่าจะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่ที่สายพันธุ์แต่ให้คิดโดยรวมเลยก็สักประมาณ1เดือนก็ได้นะครับผมนับแบบว่า1เดือนผมก็คือการพักต้นของเราเนี่ยคือเราจะพักทั้งหมด2รอบก็คือรอบละ1เดือน1เดือนก็เท่ากับเป็น2เดือนนะครับผม ที่เห็นในรูปในคลิปผมอันนี้เป็นรอบแรกรอบแรกเราจะทำการเด็ดหัวดอกก่อนเป็นเวลาทั้งหมด1เดือนผมหรือว่า45วันโดยประมาณนะครับก็แล้วแต่สายพันธุ์เราจะพักต้นด้วยการเด็ดหัวดอกในรอบแรกก็จะให้เพื่อนๆสังเกตได้นะครับเขาก็จะเริ่มมียอดที่ตรงปลายที่เขาจะเด็ดที่เราเด็ดหัวดอกแล้วครับเขาจะเริ่มแตกยอดนะครับตรงที่เราเด็ดหัวดอกเห็นไหมครับผมอันนี้รอบแรกนะครับให้เพื่อนจำไว้ก็คือเราจะพักต้นด้วยการเด็ดหัวดอกนะครับผม ที่นี้หรือว่าเคล็ดลับนี้ต้องทำใจให้แข็งนะครับผมใครที่ทำใจไม่แข็งนะครับไม่กล้าเด็ดหัวดอกก็อาจจะไม่กล้าทำนะครับผมแต่ว่าถ้าอยากให้ดอกใหญ่นะครับต้องเด็ดหัวดอกนะครับ เวลาผ่านไป1เดือนเขาก็จะออกยอดที่ปลายยอดที่เราเด็ดหัวดอกนะครับผมก็ข้างล่างที่เราเด็ดตุ้มกุหลาบก็จะแตกเป็นยอดแดงๆขึ้นมาอันนี้ก็ธรรมชาติของกุหลาบเมื่อเราเด็ดหัวดอกแล้วเขาก็ต้องการขยายพันธุ์นะครับเขาก็จะแตกยอดขึ้นมานะครับผมรอบที่2นี้คือรอบที่เราเรียกว่ารอบการตัดแต่งเราจะไม่เด็ดหัวดอกแล้วนะครับผม ตอนนี้เขาก็ได้แตกยอดขึ้นมาแล้วผมจะใช้วิธีนะครับที่เรียกว่าการตัดแต่งนะครับในรอบที่2นะครับผมเพื่อนๆจะเห็นว่านะครับรอบแรกนะครับเราเด็ดหัวดอกแล้วแต่รอบที่2ครับเราจะใช้วิธีการตัดแต่งกิ่งนะครับผม ผมจะตัดแต่งกิ่งที่ยอดแดงๆที่เขาออกมาจากการที่เราเด็ดหัวดอกทิ้งให้หมดเลยนะครับผมจะพักต้นเขาด้วยวิธีการตัดแต่งก็รอบนี้ก็จะพักอย่างที่บอกไปนะครับเป็นประมาณสัก 45 วันหรือว่าให้เพื่อนนับง่ายๆก็นับเป็น 1 เดือนก็ได้นะครับผมรอบแรกเราพักไปแล้ว 1 เดือนรอบที่ 2 เราพัก 1 เดือนก็กลายเป็น 2 เดือนนะครับผมวิธีนี้เราก็จะตัดแต่งกิ่งกุหลาบทิ้งเลยนะครับผมเพื่อเป็นการให้เขาแตกยอดที่สมบูรณ์นะครับผมวิธีการตัดแต่งกิ่งครั้งนี้เราจะไม่ตัดแต่งตรงที่เขาเด็ดหัวดอกนะเราจะตัดให้ลึกลงมานะครับผมการตัดลึกลงมานะครับก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับปลูกกุหลาบตัดดอกหรือว่าปลูกกุหลาบเลื้อยถ้าปลูกกุหลาบตัดดอกก็ให้ตัดลึกลงมาเลยนะครับผมถ้าปลูกกุหลาบเลื้อยก็ไม่ต้องลึกมากนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ที่เพื่อนๆปลูกนะครับผม จะใช้วิธีการตัดแต่งกิ่งเพื่อเป็นการพักต้นเราจะตัดแต่งกิ่งเขาเป็นการพักต้นรอบที่2ก็ใช้เวลาทั้งหมดรอบแรก1เดือนรอบที่2อีก1เดือนก็รวมกันเป็น2เดือนนะครับวิธีนี้จะทำให้กุหลาบของเรานะครับดอกใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ทำใจไม่ได้นะครับก็ไม่ต้องใช้วิธีนี้ก็ได้วิธีนี้ผมขอแนะนำเลยครับเป็นวิธีที่ทำให้ดอกกุหลาบใหญ่แล้วก็สมบูรณ์ขึ้นโดยการตัดแต่งกิ่งแล้วก็การเด็ดหัวดอกทิ้งนะครับก็ให้เพื่อนจำไว้นะครับผมว่ารอบแรกเด็ดหัวดอกรอบที่2คือการตัดแต่งกิ่งนะครับผม ผมจะมาอธิบายด้วยวิธีรูปภาพให้เพื่อนได้เข้าใจอีกรอบนึงครับเผื่อใครฟังแล้วไม่เข้าใจนะครับผมเดี๋ยวดูที่รูปภาพกันเลยผมอันนี้ผมวาดรูปต้นกุหลาบไปดูนะครับดอกที่เราเห็นก็คือกุหลาบตุ้มดอกนะครับผมจะวาดตุ้มใหญ่หน่อยนะครับผมเพื่อให้เห็นภาพได้ชัดเจนเพื่อนๆนะครับรอบแรกก็ให้เพื่อนๆทำการเด็ดหัวดอกนะครับผมก็จะลบให้เพื่อนๆดูอันนี้คือวิธีรอบแรกคือรอบที่1นะครับให้เด็ดเขาตรงที่หัวดอกทิ้งเลยนะครับผมอันนี้เป็นวิธีรอบแรกครับก็เด็ดตุ้มดอกเขาให้หมดเลยเรียกว่ารอบแรกคือการเด็ดหัวดอกท่องไว้ว่ารอบที่1การเด็ดหัวดอกก็เด็ดให้หมดเลยนะครับผม เมื่อเราเด็ดหัวดอกเขาหมดแล้วก็จะเห็นว่ากุหลาบก็จะแตกยอดขึ้นมาที่ข้างล่างที่เราเด็ดหัวดอกก็จะแตกที่ปลายยอดก็จะเอาปากกาสีแดงเนี่ยขีดไว้ให้เพื่อนๆดูคือตัวแทนของการแตกยอดเป็นสีแดงที่ปลายที่เราเด็ดหัวดอกนะครับผมเขาก็จะแทงยอดที่ปลายช่อกุหลาบสังเกตได้ยอดกุหลาบที่สีแดงๆก็จะเต็มต้นเลยนะครับผมอันนี้คือรอบแรกแล้วก็เข้าสู่รอบที่2แล้วนะครับผม ผ่านไป 45 วันหรือว่า 1 เดือนเขาก็จะแตกกิ่งแตกก้านออกมานะครับอย่างที่ผมเอาปากกาขีดไว้อันนี้ก็เป็นรอบที่2รอบที่2เนี่ยเราจะทำการตัดแต่งกิ่งนะครับ ที่กิ่งเลยนะครับผมตัดให้ลึกเลยนะเป็นกุหลาบตัดดอกตัดให้ลึกถ้าเป็นกุหลาบเลื้อยก็ตัดให้ลึกพอประมาณไม่ต้องลึกมากนะครับผมรอบนี้ก็ท่องไว้ว่ารอบที่2คือการตัดแต่งกิ่งก็จะทำการตัดแต่งกิ่งด้วยวิธีการที่ลบออกไปนะครับอันนี้คือวิธีการตัดรอบที่2เรียกว่าการตัดแต่งกิ่งนะครับผมก็จะทำการวิธีให้ดูว่าเป็นการลบก็คือเท่ากับว่าการตัดแต่งกิ่งนะครับผมก็รอบนี้จะใช้เวลาหมด45 วันเป็นรอบที่2ให้เพื่อนๆนะครับนับง่ายๆก็ท่องไว้ว่ารอบแรกเด็ดหัวดอกรอบที่2ตัดแต่งกิ่งนะครับผมก็ใช้เวลาทั้งหมด2เดือนนะครับในการพักต้นพักดอกเพื่อให้กุหลาบเรามีดอกที่ใหญ่ขึ้นนะครับผม วิธีนี้จะทำให้กุหลาบของเรามีดอกที่ใหญ่ขึ้นนะครับผมจะเห็นได้ว่าจากรูปนะครับกุหลาบที่รอบที่เราตัดแต่งกิ่งเขาก็จะแตกยอดขึ้นมานะครับอย่างเขียวขจีเลยครับผมรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายรอบที่3ที่เราจะปล่อยดอกแล้วนะครับผมเขาก็จะเริ่มแตกยอดออกมานะครับเป็นยอดสีแดงๆนะครับผมก็รอบนี้ให้เพื่อนๆปล่อยดอกเขาได้เลยนะครับผมเพราะว่าเขาได้สะสมอาหารมาทั้งหมด2เดือนแล้วนะครับผมดอกเขาก็จะใหญ่ขึ้นมาเลยอันนี้เป็นวิธีง่ายๆที่ในการทำให้ดอกเรานะครับใหญ่ขึ้นวิธีนี้เหมาะกับกุหลาบที่เราปลูกในพื้นราบแล้วที่อากาศร้อนเพราะว่าที่อากาศร้อนกุหลาบเขาจะรีบบานที่อากาศเย็นกุหลาบเขาจะไม่รีบบานนะครับเขาจะสะสมอาหารจนยอดเขาแทงยาวขึ้นมาเขาถึงจะบานก็ทำให้ดอกเขาใหญ่ขึ้นนะครับผม ผมมีคลิปจากต่างประเทศให้เพื่อนดูเขาจะใช้วิธีการเด็ดยอดนะที่เลือกไว้เพียงแค่1ดอกเท่านั้นนะครับผมดอกยอดที่ขึ้นมาข้างๆเขาจะเด็ดทิ้งให้หมดเลยนะครับผมเขาจะเหลือไว้แค่1ยอดอันนี้ก็เป็นเทคนิคของต่างประเทศที่เขาใช้ในการปลูกกุหลาบตัดดอกเขาจะเหลือไว้แค่1ดอกเท่านั้นเพื่อทำให้ดอกใหญ่มากๆเลยครับผมอันนี้ก็นำไปใช้ได้นะครับผมใครที่อยากให้ดอกกุหลาบใหญ่สามารถเอาวิธีที่ผมบอกไปใช้ได้ทำให้กุหลาบของเราใหญ่ขึ้นนะครับผมเพื่อนต้องคิดไว้ว่าเราปลูกกุหลาบพื้นราบแล้วก็อากาศร้อนเขาต้องการพักต้นเพื่อสะสมอาหารให้เขาใหญ่นะครับผมถ้าเราอยู่บนดอยหรือว่าอยู่ที่อากาศเย็นหรือว่าในต่างประเทศเราก็ไม่ต้องใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าเขาจะอากาศเย็นกุหลาบเขาจะบานได้ช้ามากแล้วเขาก็จะมีการสะสมอาหารแล้วก็ทำให้กิ่งก้านเขายาวขึ้นเขาถึงจะบานนะครับก็ทำให้ดอกเขาสมบูรณ์ดอกใหญ่แต่ว่าถ้าเราอยู่พื้นราบและดอกเขาจะเล็กเพราะว่าอากาศร้อนดอกเขาก็จะรีบบานครับอันนี้เป็นข้อง่ายๆที่เราปลูกกุหลาบนะครับต้องคำนึงไว้ว่าถ้าอากาศร้อนดอกจะรีบบานถ้าอากาศเย็นดอกจะสะสมอาหารได้อย่างเต็มที่แล้วดอกใหญ่แล้วก็บานช้านะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วก็ผมยังมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับกุหลาบให้เพื่อนได้มาติดตามกันก็ยังไงช่วยกันฝากกันดูด้วยนะครับช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมกับช่อง S Love Channel นะวันนี้คลิปนี้นะครับต้องลากันไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้ายังมีเรื่องราวเกี่ยวกับกุหลาบให้เพื่อนได้มาติดตามกันคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับผม